ตอนที่4อะไรนะ พี่ต้องการออกจากการเป็น player แล้วเป็นนักวิเคราะห์ของกะ ออนเหรอ ทำไมอันก่อนมันเขียนว่ากะออนกะอุ่นวะ ช่างเถอะ พี่ต่อต้านความคิดนี้มากเลยนี่ทำไมจู่ถึงมันเชื่อยากนะ มันยากที่จะเชื่อใจพี่ชายของตัวเองเนี่ยนะ ฉันละซาบซึ้งมากเลย อย่ามาประชดประชันสิพี่ ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่นนะล้อเล่น พี่แน่ใจ หรือว่าไม่ได้ร่อนเกี่ยวกับการเป็นนักวิเคราะห์ด้วย ไม่หรอก เรื่องนั้นพี่จริงจัง พี่รู้แล้วว่าจุดอ่อนของพี่คืออะไร และบทบาทที่พี่ควรจะเป็น พี่ต้องดิ้นรนเพื่อจะตามหานายให้ทัน เพื่อจะตามนายให้ทันจนถึงตอนนี้ แล้วพี่ก็คิดได้ว่าควรภูมิใจในตัวเอง และเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง ผมชักอยากรู้แล้วสิ คนแบบไหนกันที่ทำให้พี่เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ นอกเหนือจากการต่อสู้กับอิม หากสถานะผิดปกติไม่ส่งผลกระทบต่อเขาแสดงว่า สถานะทางจิตใจของเขานั้นค่อนข้างน่าเหลือเชื่อมาก พี่บอกว่าเขาสู้ด้วยจิตแทนเวทมนต์สินะ มีหลายพันคลาสในอาคานาแต่ผมจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยว่าเขาเป็นอะไร ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกลงรอยแยกประเภทนั้น ถ้าพิจารณาจากลักษณะเฉพาะของเขาแล้ว พี่รู้ว่ามันเชื่อได้ยาก แต่เชื่อพี่แซก ใครบอกว่าผมไม่เชื่อพี่กัน ผมเชื่อพี่อยู่แล้วก็พี่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์นี่นา ฮะ การวิเคราะห์รูปแบบของบอส วิธีจัดการกิลด์และการค้นหา player พี่ผม ที่ผม เป็นผมอยู่ทุกวันนี้ ก็เพราะพี่ ผมก็ต้องเชื่อใจพี่อยู่แล้วสิ ผมเตรียมสัญญาไว้เรียบร้อยแล้ว ถึงยังไงพี่ก็เป็นพี่ชายของผมอยู่ดี และนักวิเคราะห์ของกาออนที่น่าสนใจ เฮ้ยมันมีน้องที่ดีนะไหม น้องดีมากเลย เฮ้ย นายทำให้พี่เขินนะ ขอบคุณ ฮ่าฮ่า ลองดูที่สัญญาสิพี่ คิดยังไงครับ คุณนักวิเคราะห์ ก็ หืม นี่คือเงื่อนไขของสัญญาเหรอ เลเวล67เลเวลของเราเพิ่มขึ้น ไม่ใช่แค่1แต่ถึง12นิดเดียวเอง ฮ่าฮ่า no ไม่ได้มีค่าอะไรมากมายดังนั้นการฆ่าอิม1ตัวทำให้เรามีเลเวลเพิ่มขึ้นถึง12เวล ฉันแกลนเฟลไม่กังวลตัวเองในเรื่องดังกล่าว แต่ฉันเป็นเฟย จะกระจาย stat point ยังไงดีเนี่ย งั้นค่อยคิดตอนอยู่บนเตียงแล้วกัน ตอนนี้เหนื่อยแล้ว รกชะมัด สภาพแวดล้อมที่สะอาดคือพื้นฐานของจิตใจที่สะอาด ขอพักสักทีเถอะพ่อคุณ รสชาติดีต่อสุขภาพ ใช่แล้วล่ะ นี่คือสิ่งที่แกรนเฟลเป็น ปฏิบัติตามกิจวัตรประจำวัน และชอบ ปฏิบัติในการยับยั้งชั่งใจตนเอง แต่เราก็ได้รู้บางอย่าง นิสัยที่เรามอบให้แกรนเฟลนั้น ได้ถูกนำมาใช้กับชีวิตจริงนอกเหนือจากอาชีพและเลเวล แถมเรายังได้อาบน้ำและเข้านอนตรงเวลาอีก และเราก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะเขา แล้วพรสวรรค์ของเขาล่ะคืออะไร พรสวรรค์ของแกรนเฟลไม่ได้กำจัดอยู่เพียงอย่างเดียว เขามีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์และสามารถเลียนแบบคาถาส่วนใหญ่ได้เพียงแค่เห็นเพียงครั้งเดียว และยังฉลาดอีกด้วย แถมหุ่นก็ฟิตมาก แกรนเฟล คอเดีย อาเซอุส โรมิโอ ฉลาด มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ มีความสามารถทางร่างกาย ก็ประมาณนี้แหละ เขียนเองเออเอง ไม่ใช่หรือไง อย่างไรก็ตาม หากลักษณะเหล่านี้ถูกนำมาใช้ชีวิตจริง ดูหน่อยละกัน 17 17 15 ฮะ สวัสดีครับลูกพี่โฮยอน ผมนามซอมินครับ เป็นหัวหน้าปาร์ตี้ของเลด รอยแยกเมื่อวาน ฮะ ข้อความจากคุณซอมิน ทำไมถึงยาวจัง อ่ะ อันนี้ผมขี้เกียจอ่านนะ ข้ามเลย ก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันคืออะไร แต่ตอนนี้ยังไม่ว่างหรอก ปฏิเสธไปก่อนละกัน เอาละ ได้เวลาทดสอบแล้ว สิ่งที่เรากำลังทดสอบ ความสามารถในการเลียนแบบคาถาส่วนใหญ่ เพียงแค่เห็นครั้งเดียว เอาละ อันดับหนึ่งเมจการแสดงเวทมนต์ที่แท้จริง <sighs> ผมส่งข้อความถึงคุณอีกครั้ง เพื่อแสดงความขอบคุณ ผมได้เรียนรู้มากมายกับสิ่งที่ผมทำผิดพลาดไป ขอบคุณมากครับ ดังนั้นแล้วผมจึงแนะนำคุณให้กับกิลด์อันดับหนึ่งของเกาหลี กิลด์กาออนครับ ผมรู้ว่ามันเป็นคำแนะนำที่กะทันหันมาก แต่เมื่อพิจารณาถึงอิทธิพลที่คุณมีต่อผม ถ้าเกิดว่าได้ขึ้นมาอยู่ในกาออนแล้ว แล้วก็ทุกอย่างคงไปได้สวยครับ ผมจะส่งเงื่อนไขสัญญาให้คุณเปิดไฟล์ ดังนั้นผมจะขอบคุณมากถ้าคุณเปิดดูมัน และตอบกับผม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีคำถามอะไร ผมสามารถ ถามผมได้เลยนะครับ ขอให้คุณมีค่ำคืนที่ดี ไม่ ไม่ ไม่เลยนะ ข้าอาจได้รับข้อเสนอจากกิลด์อื่นก็ได้ กิลด์อื่นเหรอ ที่ไหน กิลด์กาออน เป็นอันดับหนึ่งของเกาหลีใต้ เสนอให้ช่างบ้าน รถ และค่าธรรมเนียมทั้งหมดแก่เขา และข้อตกลงของเรามีส่วนแบ่ง 9.5 ต่อ 0.5 ยังมีกิลด์อื่นอีกที่เสนอดีกว่านี้ได้อีกเหรอ พี่ไม่แน่ใจ หลังจากที่เมจทาวเวอร์ปรากฏขึ้นในโซล กิลด์ต่างชาติก็เข้ามาตั้งสำนักงานสาขาที่นี่ ฮะ กิลด์ไหนนะ กล้าได้ยังไง ย่ำเท้าเข้ามาในดินแดนของฉัน ก็ไม่เชิงว่าจะมีแค่กิลด์ต่างชาติสักทีเดียวหรอก กิลด์ระดับท็อปส่วนใหญ่ก็อยู่ในโซลดังนั้นอาจเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้ ไม่ยอมหรอกน่า ไม่มีกิลด์ไหนที่สามารถให้ข้อเสนอได้ดีเท่ากิลด์นี้อีกแล้ว สัญญานี่นะ แม้แต่กาออนระดับศูนย์ยังไม่เห็นเลยด้วยซ้ำ ไม่ยอมแพ้หรอก พี่บอกเลยสิว่าหมอนั่นหน้าตาเป็นยังไง เอ๊ะทำไมล่ะ ผมจะพาเขาเข้ากิลด์ของเราก่อนที่จะโดนกิลด์อื่นแย่งไป บอกผมทุกอย่างเกี่ยวกับเขา รูปร่างหน้าตา อะไรกัน ทั้งที่พี่สามารถอธิบายรูปร่างหน้าตาของสัตว์ในเทพนิยายได้ดีกว่าแท้ๆสัตว์ในเทพนิยาย ใช่แล้ว เขาดูเหมือนขุนนางในนิยายแฟนตาซี ฮะ เป็นขุนนางที่แฟนตาซีเอามากๆ เข้าใจแล้ว เราสามารถเข้าใจพื้นฐานของเวทมนต์ แถมถ้ามีมานาก็อาจสามารถใช้ได้มันอีก สมแล้วล่ะที่เป็นแกรนเฟล ใครจะไปสนในอดีตของนายกัน จุนเบียวนี่แหละ คือลักษณะของมอต้นสุดยอดอัจฉริยะ เบียว ไร้อารยะ ตอนนี้แน่ใจแล้วว่าเราสามารถใช้ของมันได้ ได้เวลากระจาย stat point แล้ว เรามาดูกันว่าพรสวรรค์ของแกรนเฟลจะไปไกลแค่ไหน เราต้องเปิดรับความเป็นไปได้ทั้งหมด 2 แต้มไปที่ stamina และความว่องไว 7 แต้มที่ mana เพราะมันต่ำ และ ไม่อยู่ๆถึงนึกเรื่องนั้นกันนะ นี่จะเขียนมันเองก็เถอะ แต่ช่างเป็นชีวิตที่โชคร้ายอะไรอย่างนี้ โชค นี่เพื่อประโยชน์ของเราและแกรนเฟล เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการทำงานอย่างหนัก ต่อจากนี้ เราเพิ่มค่าโชคจาก1เป็น2เท่านั้น แต่นั่นหมายความว่าค่าโชคของเราเพิ่มขึ้นมาเท่าตัว ใครจะรู้ บางทีพรุ่งนี้เราอาจจะเจอเหรียญตกอยู่บนถนนก็ได้ ฮะ นี่มันยิ่งกว่าเหรียญแล้ว คลาสเควส คลาสเควส อารัมภบทของการโต้กลับ จบตอนที่